พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนพร้อมแล้วที่จะเริ่มกิจกรรมพนมมือ หลับตา ก้มศีรษะลง พี่ป.3 พร้อมหรือยังคะ ถ้าพี่ป.3 พร้อมพนมมือ หลับตา ก้มศีรษะลง เหนือคณะครูอาจารย์ทุกท่านครูผู้ฝึกสอนคณะกรรมการทุกท่าน ที่จะได้รับการทรงนำสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าในการตัดสินการแข่งขัน และได้รับการอวยพรจากพระเจ้าในการที่ฝึกซ้อมนักเรียนเหล่านี้ พระบิดาเจ้าข้าขอให้กิจกรรมในเช้าวันนี้ได้เสริมสร้างและสอนชีวิตของลูกๆทุกคนให้ระลึกถึงความเป็นไทย รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และเกิดความภาคภูมิใจที่เรามีโอกาสได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนี้ จึงทูลคำอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
นักเรียนทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็เรียนทาง คณะครูนะครับคณะกรรมการ ในการจัดงาน แล้วก็ สวัสดีนักเรียนทุกคน ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ใช่ไหมครับเรามักจะได้ยินว่าโปรดจงยืนตรง เพื่อเคารพธงชาติ ใช่ไหมครับ เรามีประเทศชาติและเพลงชาติไทย นะครับบรรพบุรุษของคนไทยของเรานะครับกว่าที่จะ ฝ่าฟันนะครับให้มีประเทศชาติทุกวันนี้ นะครับบรรพบุรุษก็ต้องใช้เลือดเนื้อบางครั้งก็ใช้ชีวิตในการแลก เพื่อความเป็นเอกราชของชาติไทย
ทำความเคารพ หนึ่ง สอง สาม ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมาย รักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ที่รบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างไม่ชักวี พระโลกเดชไทยทวีมิชัยชโย นักเรียนทั้งหมดทำความ หนึ่ง สอง สาม ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสมัคร คีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างให้ชาตรี ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมิใช่ชโย
เราเห็น ก็ยินโอเคอยู่
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสมัครคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างให้ชาตรี ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมิใช่ชโย